ข้อสรุปออกมาแล้วก็คือเรื่องของยูเครนที่เมื่อกี้บอกไว้ว่ามีสามประเด็นหลักๆก็คือการประกาศความช่วยเหลือทางการทหารล็อตใหม่ให้ยูเครนแล้วก็อันที่สองคือการพิจารณาให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกภาพของ NATO และอันที่สามคือการยกระดับการป้องกันตัวเองของ NATO โดยเฉพาะประเทศในยุโรปนะคะ ดูเรื่องแรกก่อนก็คือประเด็นการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมให้กับยูเครน เยนส์ สโตเทนเบิร์กซึ่งเป็นเลขาธิการนาโตเมื่อคืนออกมาแถลงนะคะหลังจากคุยกันเสร็จบอกว่า ตกลงกันแล้วนะคะว่านาโตจะมีการจัดหาความช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครน อย่างน้อยอย่างน้อยนะคะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ คูณสามสิบเจ็ด นึกไม่ออกเลยฮะมันเยอะมากมันเยอะมาก ให้ยูเครนแล้วจะให้ภายในปีหน้าแล้วก็ใช้คำว่าในการแถลงเนี่ยสโตเทนเบิร์กใช้คำว่าอย่างน้อยหรือว่า minimum baseline แปลว่าอะไรแปลว่าอาจจะให้มากกว่านี้ก็ได้แต่ที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือ ตอนแถลงข่าวเนี่ยสโตเทนเบิร์กไม่มีการให้รายละเอียดว่า ความช่วยเหลือทางการทหารเนี่ย ที่จะให้ในล็อตนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างพูดแต่จำนวนเงินแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการพูดถึงความช่วยเหลือเฉพาะปีหน้า ก็คือระยะสั้นไม่มีการพูดถึงการให้คำมั่นสัญญาระยะยาว แปลว่าอะไรแปลว่า ดูเป็นปีเป็นปีไป คือก่อนหน้านี้มีชาติสมาชิกนาโต้บางชาติรวมถึงยูเครนด้วยออกมาเรียกร้องว่านาโต้ต้องทำ ต้องสัญญาว่าจะช่วยเหลือในระยะยาวนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ออกมาก็ก็น่าสนใจว่าทำไมถึงไม่ออกมา นอกเหนือจากเงินก้อนนี้แล้วนะคะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกอันหนึ่งซึ่งมีการประกาศในที่ประชุมนาโต้นะคะก็ คนที่ออกมาพูดก็จะมีผู้นำเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์แล้วก็ มีการแถลงโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคน พูดถึงเรื่อง เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก เนี่ยพูดกันมานานแล้วนะคะว่า ชาตินาโต้เนี่ยจะยกเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการปกป้องน่านฟ้า แล้วก็ เอ่อ เราก็จะเห็นข่าวต่อเนื่องเนาะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยว่ามีชาติในยุโรปเนี่ยเริ่มประกาศว่าจะให้กับยูเครนนะคะอย่างที่บอกไปมีสองชื่อเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เดนมาร์กแล้วก็ยังมีนอร์เวย์ที่บอกจะให้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเริ่ม ส่งนักบินยูเครนไปฝึกในศูนย์ฝึกต่างๆ หลักๆจะอยู่ที่สหรัฐนะคะ เพราะว่าสหรัฐเป็นผู้ผลิตก็จะมีความเชี่ยวชาญมีบุคลากรในการฝึกซ้อมนักบิน อีกจุดหนึ่งที่ใช้ในการฝึกซ้อมนักบินยูเครนในการให้ใช้ เอฟ สิบหก ก็คือที่โรมาเนียนะคะ ซึ่งที่นั่นมีฐานทัพสแตนตันซึ่งเป็นฐานทัพของสหรัฐ เป็นฐานทัพหลักของนาโตในแถบยุโรปนะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมกันอยู่ หลายเดือนนะคะ หลายเดือน จนกระทั่งพฤษภาคมที่ผ่านมา พฤษภามิถุนากรกฎาคมสองเดือนที่ผ่านมา เออ สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นักบินยูเครนชุดแรกจำนวน สิบสอง คน รวมถึงทีมช่าง คือเวลาเขาให้ เอฟ สิบหก มาเนี่ย ไม่ใช่ จะต้องฝึกเฉพาะนักบินนะ เพราะว่ามันจะต้องมีการบำรุงรักษาด้วย คือ เอฟ สิบหก เนี่ย มันจะต้องทำงานเป็นทีม มัน มันไม่ได้แค่นักบินอย่างเดียว แต่ว่าต้องมี ช่างเครื่อง ต้องมี องค์ประกอบอย่างอื่น อีกมากมายหลายองค์ประกอบเพื่อให้ เอฟ สิบหก สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวลาเขาฝึกเขาเลยต้องเอาช่างไปด้วยนะ ทีมแรก สิบสอง คนรวมถึงทีมช่างชุดแรกเนี่ยก็จบการฝึกเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากสหรัฐพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ทั้งหมดเดินทางกลับไปที่ยูเครนแล้ว คำถามก็คือว่าแล้วไอ้ตัวเครื่องบินเมื่อไหร่จะมาถึงนะคะ นักบินพร้อมแล้วนะถึงแม้จำนวนจะยังไม่ได้ตามที่ต้องการก็ตามปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันประกาศ ว่าตอนนี้ เอฟ สิบหก กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ยูเครนนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงยืนยันจากทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก่อนค่ะ
I mentioned a moment ago the fact that the F sixteens are on their way. The transfer is happening as we speak. Uh, they'll be flying in the skies of Ukraine this summer. That's another very important proof point because, again, uh, it concentrates Vladimir Putin's mind on the fact that he will not outlast Ukraine, he will not outlast us, and if he persists, the damage that will continue to be done to Russia and its interests will only deepen. The fastest way, the quickest way to get to peace is through a strong Ukraine.
ที่จะขึ้นบินในฤดูร้อนในซัมเมอร์นี้ก็คือ ในอีกสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ คำถามต่อมาก็คือว่าส่งไปกี่ลำ แล้วพอหรือเปล่า นะคะจริงๆรายการเราเคยทำข้อมูลเรื่องนี้มาแล้วแต่ว่าวันนี้จะย่อยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะประติดประต่อแล้วก็ต่อไปประเด็นต่อไปได้นะคะ ข้อมูลจาก ซี เอส ไอ เอส หรือว่า Center Strategic International Studies ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองในสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าณขณะนี้นะคะชาติที่ ตกลงจะให้ เอฟ สิบหก กับยูเครนแล้วเนี่ยรวมกันจะมีทั้งหมด หกสิบเก้า ลำ จากนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์ก ซึ่ง หกสิบเก้า ลำเนี่ยถ้าเกิดเขาแบ่งเป็นฝูงๆ คือฝูงบินนะคะฝูงบินเพราะว่ามันต้องทำการบินเป็นฝูงช่วยกัน หกสิบเก้า ลำเนี่ยสามารถจัดได้สามฝูง ก็คือประมาณ สิบแปด ลำต่อฝูงบิน เหลืออีกเล็กน้อยปัดเศษไปนะคะเพราะว่ามันไม่พอจัดฝูงที่สี่ มีสามฝูงเนี่ยพอหรือเปล่า ซี เอส ไอ เอส บอกว่าไม่พอ โดยบอกว่าถ้าเกิดจะให้ยูเครนสามารถมีประสิทธิภาพในการป้องกันและการตอบโต้ บนน่านฟ้าได้สูงสุดเนี่ยยูเครนต้องมี เอฟ สิบหก สิบสอง ฝูงบิน ตอนนี้มีแค่สาม สิบสอง ฝูงบินแปลว่าอะไร แปลว่าต้องมี สองร้อยสิบหก ลำ นะคะ แล้วถ้าเกิดมี สิบสอง ฝูงบินหรือว่า สองร้อยสิบหก ลำเนี่ย หน้าที่ของมันเนี่ยคือทำให้เต็มพิกัดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเขาจะแบ่ง ฝูงบินทั้ง สิบสอง ฝูงออกเป็น สาม กลุ่มนะคะหรือว่า สาม section section แรกนะคะจะมี สี่ ฝูง ตัวนี้จะทำหน้าที่ป้องกันน่านฟ้า section ที่สองจะมี สี่ ฝูงเช่นเดียวกัน ทำหน้าที่ขัดขวางทางอากาศ และสุดท้าย section สุดท้ายก็จะมี สี่ ฝูงเช่นเดียวกันทำหน้าที่ตอบโต้ คือมันอันนี้ก็คือการทำการรบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดยูเครนได้แค่ สาม ฝูงบินเนี่ย ป้องกันน่านฟ้ามันต้องใช้ สี่ ฝูงบินอ่ะก็แทบจะไม่พอแล้วนะคะ ทีนี้มีแค่ สาม เนี่ย เอาไปทำอะไร นาโต้ส่งไปทำอะไรแค่ สาม ฝูง ในเมื่อเขาต้องการ สิบสอง ฝูง ซี เอส ไอ เอส ระบุนะคะว่าการส่งไปเท่านี้เพราะว่ามีแค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คืออะไร ภารกิจแรกของไอ้สามฝูงเนี่ย ก็คือทำหน้าที่ป้องกันน่านฟ้าไปก่อน ส่วนอีกสองหน้าที่ขัดขวางทางอากาศกับตอบโต้ยังไม่ต้องทำ เพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญของนักบินด้วย ถ้าเกิดจะตอบโต้นะ เพราะฉะนั้นป้องกันน่านฟ้าก่อน สามฝูงก็พอ ปกติมันต้องใช้สี่แต่สามก็พอถูไถไปได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น ภารกิจพื้นฐาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการทำสงครามอายกตัวอย่างยูเครนเนี่ย ถ้าเกิด การรบภาคพื้นดินเนี่ย ไม่มีการปกป้องทางอากาศเนี่ย โอกาสที่จะถูกถล่มด้วยขีปนาวุธ หรือรัสเซียเอาเครื่องบินมาทิ้งลงทหารที่กำลังรบใส่รถถัง ก็พัง เพราะฉะนั้นมันคือการรบแบบผสมผสาน ภาคพื้นดินเนี่ยเขาก็จะมีการผสมผสานระหว่างรถถังประจันบาน มีผสมผสานระหว่างไอ้ taxi battle นะคะ หรือว่ารถเคลื่อนพล คือมันมีองค์ประกอบที่แบบเหมือนกับเวลาฝูงเรือ เอ่อ บรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง เรือฟริเกตต้องมีทั้งเรือดำน้ำมีเรือแม่มีเรือสนับสนุนการรบภาคพื้นดินก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีรถถังประจันบานมีรถถังย่อยมีรถขนทหารมีอะไรต่างๆมากมายแล้วทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่ปลอดภัยถ้าเกิดน่านฟ้ามันมีช่องโหว่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้สามฝูงแรกเนี่ยเอาไปทำหน้าที่ในการปกป้องภาคพื้นดินที่ทำการรบอยู่ก่อนนะคะ ซึ่ง ถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่า เอฟ สิบหก เนี่ยก็จะเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่ยูเครนจะได้เพื่อ ปกป้องตัวเองหรือ ยันการรุกของรัสเซียเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยยูเครนเนี่ยได้มาเฉพาะ พวกรถถัง แต่ว่าไม่เคยได้ไอ้เครื่องบินเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่อาจจะทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถ มีสมามีสมาธิในการรบภาคพื้นดินได้ดีขึ้นไม่ต้องมากังวลว่าอะไรมันจะอยู่บนหัวของตัวเองเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้ Leopard ทู ได้ Abrams อะไรมาแล้วนะคะภาคพื้นดินก็ถือว่า ได้มาเกือบทั้งหมดที่ขอไป นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเป้าหมายของการส่ง เอฟ สิบหก สามฝูงหรือว่าล็อตแรกเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเพื่อเอาชนะสงคราม ไม่ใช่เป้าหมายเพื่อเอาชนะรัสเซีย เพราะว่านอกเหนือจากจำนวนมันจะยังไม่พอแล้วเนี่ยยูเครนยังขาดอีกองค์ประกอบที่สำคัญก็คือความสามารถในการ รุกก็คือไอ้ภารกิจที่สองแล้วก็สามก็คือขัดขวางแล้วก็ตอบโต้ เพราะว่า จริงๆแล้ว มันต้องใช้นักบินที่มีความเชี่ยวชาญมากแล้ว ยูเครนเนี่ยไม่เคยมี เอฟ สิบหก ประจำการในกองทัพเลย มีแต่พวกมิกซ์นะคะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีของรัสเซียแล้วก็เป็นมิกรุ่นเก่าด้วย เอฟ สิบหก ก็เพิ่งมาฝึกกันนะคะเพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลาในการ ในการทำให้ตัวเองคุ้นเคยกับเครื่องบินรบประเภทนี้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าไอ้สามฝูงที่ส่งไปนอกเหนือจากจะมา คุ้มครองการรบภาคพื้นดินแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งเลยก็คือเพื่อให้ ให้เป็นหลักประกันว่ารัสเซียจะไม่ได้เปรียบ ในการรบทางอากาศมากกว่านี้เพราะว่าเอาเข้าจริงตอนนี้ รัสเซียยังไม่สามารถครองน่านฟ้ายูเครนได้ คือไอ้ขีปนาวุธที่ยิงมาเนี่ยมันจะเป็นขีปนาวุธที่ยิงจากเครื่องยิง ประเภทเอาเครื่องบินมาแล้วทิ้งถล่มถล่มถล่มเนี่ยยังไม่ค่อยมีแปลว่าอะไรแปลว่ายูเครนยังป้องกันน่านฟ้าตัวเองไว้ได้นะเพราะฉะนั้นการมี เอฟ สิบหก สามฝูงเนี่ยก็คือการกันไม่ให้รัสเซียเนี่ยยกระดับขึ้นมามี เอ่อ ความได้เปรียบ ทางน่านฟ้ามากกว่านี้ ตอนนี้อยู่ในสถานะ เท่าๆกันที่เรียกว่า Air Parity ยูเครนต้องทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้รัสเซียไปอยู่ในระดับที่เรียกว่า Air Supremacy ก็คือมีศักยภาพเหนือกว่านะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของการส่ง เอฟ สิบหก สามฝูงไปนะคะไม่พอแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย โดย ไอ้ เอฟ สิบหก ที่กำลังมุ่งหน้าไปยูเครนเนี่ยเป็นรุ่นเก่า ทำไมนอร์เวย์เดนมาร์ก สวีเดนเอ่อให้มา คือเป็นเครื่องบินที่เขากำลังจะปลดประจำการ แต่ว่ามันได้รับการอัปเกรดนะคะ สหรัฐเอาไปอัปเกรดให้ สามารถใช้ได้กับอาวุธไฮเทคของมาตรฐานนาโต้เช่นจรวด เอ็ม ไนน์ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นะคะแล้วก็มีการระบุว่าอาจจะมีการดัดแปลงให้สามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง Storm Shadow นะคะซึ่งเป็นสัญชาติสหราชอาณาจักรได้ด้วยนะคะ ทีนี้ คนอาจจะถามต่อว่าเรารัสเซียว่ายังไง คือ เอฟ สิบหก มันก็ไม่ใช่เรื่องเก่านะเพราะพูดกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่ง มีการฝึกนักบนนักบินอะไรไปแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยประธานาธิบดีปูตินออกมานะคะบอกว่าไม่กลัวหรอก เอฟ สิบหก ขึ้นมาก็จะสอยให้หมดนะแล้วที่เตรียมไว้เนี่ยก็คือมีการปล่อยภาพเครื่องบินซูสามสิบนะคะซึ่งติดขีปนาวุธ อาร์ สิบเจ็ด ขีปนาวุธตัวนี้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศก็คือมันสามารถยิงจากเครื่องบินไปเครื่องบินได้เลย ความเร็ว เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะการยิงสองร้อยกิโลเมตรคือไม่ต้องเผชิญหน้าฉันก็สอยเธอได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้า เอฟ สิบหก ของยูเครนขึ้นบินเหนือน่านฟ้าแล้วเนี่ยมันจะเกิดภาพอย่างที่รัสเซียได้ฉายให้เราเห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อประเด็นที่หนึ่ง นี่ พูดมาตั้งนานเพิ่งประเด็นที่หนึ่ง <laughs> ประเด็นที่หนึ่งคือการส่งความช่วยเหลือยูเครนล็อตใหญ่นะความช่วยเหลือทางการทหารมูลค่าล้าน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 บาทเนี่ยแล้วก็
ประเด็นแรก
เอฟ สิบหก ประเด็นที่สอง อันนี้ยังไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่เกี่ยวข้องกับยูเครนโดยตรงแต่เป็นผลมาจากสงครามยูเครน ก็คือการที่นาโต้ประกาศยกระดับ ป้องกันตัวเอง มันแปลว่าอะไร คือ อยู่ๆถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วก็เราสร้างรั้วไว้หนึ่งเมตรเนี่ย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราเพิ่มรั้วเป็นสองเมตรแล้วก็ติดตั้งไอ้พวก เขาเรียกนะ
หนาม
หนามเหนิม ติดวงจรปิดเนี่ยยกระดับขึ้นมาเนี่ยมันจะแปลว่าอะไร
อ่าฮะ เตรียมตัว
มีอย่างเดียวก็คือเตรียมตัว
เตรียมตัว
หรืออันตรายมากขึ้นหรือไม่ไว้ใจมันก็มีสามอย่างใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่นาโต้กำลังรู้สึกกับรัสเซียอยู่นะคะ แล้ว การยกระดับป้องกัน ยุโรปเนี่ย เขาทำสองอย่าง อย่างแรกนะคะ สหรัฐประกาศแผนเตรียมส่งขีปนาวุธพิสัยไกลของตัวเองไปประจำการที่เยอรมนี ทำไมถึงเป็นเยอรมนี เพราะเยอรมนีเนี่ยเป็นฐานทัพที่สำคัญของสหรัฐ เพราะว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยเยอรมนีก็เป็นฝ่ายแพ้สงครามนะคะ และสหรัฐก็ต้องเข้าไป ครอง แล้วก็ไปฟื้นฟูเยอรมันตะวันตกนะ แล้วก็ตามมาด้วยการเข้าไปตั้งฐานทัพใหญ่ที่สุดก็คือแรมสไตน์นะคะ ก็ถือเป็นฐานทัพหลัก ที่สหรัฐใช้อยู่ เมื่อคืนแถลงการร่วมออกมาระหว่างสหรัฐกับเยอรมนีระบุว่าการประจำการขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐในเยอรมนีจะเป็นการประจำการระยะยาวด้วย โดยขีปนาวุธที่จะส่งไปติดตั้งเป็น ขีปนาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพสูงทั้งสิ้น อย่างเช่นขีปนาวุธ เอส เอ็ม ซิกซ์ ขีปนาวุธโทมาฮอค รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ วี โอ เอ บอกว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุด ที่สหรัฐมีการส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่ทรงพลังเหล่านี้ไปประจำการในยุโรป แต่เดิมเนี่ยการทำแบบนี้ทำไม่ได้ มันถูกห้ามไว้ภายใต้สนธิสัญญากำลังนิวเคลียร์พิสัยกลาง เพราะว่าไอ้พวกนี้มันติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นะคะ แต่ว่าสนธิสัญญาดังกล่าวเนี่ยถูกยกเลิกในปี สองพันสิบเก้า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นสนธิสัญญาที่สหรัฐทำไว้กับสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าไม่ผิดสนธิสัญญา เอาอันนี้เข้าไปตั้งนะคะ อันนั้นอันที่หนึ่งการยกระดับป้องกันตัวเองก็คือเอาขีปนาวุธพิสัยไกลไปติดไว้ในยุโรป อันที่สองก็คือ ให้นาโต้แต่ละชาติเนี่ย เร่งมือผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ คือ ตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุด ยุโรปเกือบทุกประเทศยกเว้นสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ ที่ไม่รามือ หมายถึงที่ไม่ลดระดับของ เอ่อทั้งงบประมาณในการ กลาโหมนะยังคงที่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ว่าที่อื่นเนี่ย ลงไปเกือบหมดเยอรมนีชาติใหญ่เนี่ยก่อนสงครามยูเครนจำได้ว่าไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะไม่มีใครคิดว่าสงครามในยุโรปจะเกิดขึ้น คิดว่าสันติภาพเนี่ยมันเป็นจริงแล้วมันจะอยู่ยั้งยืนยง พอเกิดสงครามยูเครนปั๊บเนี่ยยุโรปไม่ได้เตรียมตัวไว้แล้วเนี่ยทำให้เกิดสภาพ เอ่อเครื่องกระสุนอาวุธยุทธภัณฑ์เนี่ยขาดตอนที่จะส่งไปให้ยูเครนเพราะยุโรปผลิตไม่ทัน เพราะฉะนั้นที่ประชุมนาโต้เมื่อคืนก็เลยมีการตกลงว่า จากนี้ไปเราต้องเร่งมือผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็จะต้องมีเขาเรียก innovation ใหม่ๆด้วย คือ พัฒนาศักยภาพของอาวุธ ให้มันทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม คนที่แถลงเรื่องนี้เนี่ยก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ ไบเดนพูดอย่างนี้นะคะ บอกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ชาตินาโตจะต้องเร่งมือเพิ่มศักยภาพในการป้องกันบ้านของตัวเอง บ้านของตัวเองนะคะ โดยวิธีการก็คือผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วต้องเน้นไปที่ตัวจี๊ดๆตัวสำคัญสำคัญ แล้วต้องทำให้เร็วด้วย โดยไบเดนอธิบายถึงเหตุผลที่อยากให้ชาตินาโต้ทำในสิ่งเหล่านี้ คือสหรัฐทำอยู่แล้ว เพราะว่างบประมาณทางการทหารสหรัฐผลิตอาวุธเนี่ยสูงมาก สูงที่สุดในโลกนะฮะ เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ไปเยอะมากอะแต่ว่าไบเดนบอกว่า ยุโรปต้องทำด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บอกเหตุผลว่าที่ต้องทำเนี่ย เพราะว่าไม่เฉพาะรัสเซียที่เขากำลังเร่งพัฒนาแล้วเกินหน้าเราไปมาก แต่ อีกสองชาติก็กำลังทำแบบเดียวกับรัสเซียนั่นก็คือเกาหลีเหนือแล้วก็อิหร่าน เพราะฉะนั้นนาโต้จะตามหลังชาติเหล่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวฟังเสียงประธานาธิบดีไบเดนพูดประเด็นนี้กันค่ะ
I'm very pleased that today uh, all NATO members are making the pledge to expand our industrial base and our industrial capacity, like our defense spending commitment. This is a critical step to maintaining our security. The first time ever, every NATO nation is pledging to develop plans for defense production at home. That means, as an alliance, we'll become more innovative and competitive. We're able to produce more critical defense equipment more quickly than and we should, we may need it. Right now, Russia is on a wartime footing with regard to defense production. They've, they're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles. And they're doing it with the help of China, North Korea, and Iran. We cannot, in my view, we cannot allow the alliance to fall behind.
คือฟังแล้วเนี่ยจะ แปลความเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกเหนือจากว่านาโต้ไม่ไว้ใจรัสเซีย เนาะเพราะ ทั้งเอาขีปนาวุธไปติดตั้ง
I'm very pleased that today uh, all NATO members are making the pledge to expand our industrial base.
ใน เยอรมนี แล้ว ก็เร่งผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะนาโต้ไม่ไว้ใจรัสเซีย นาโต้ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่วันใดวันหนึ่งชาติสมาชิกของตนจะถูกรัสเซียโจมตีนะคะ ซึ่ง ทำไมพี่นาพูดแบบนี้ เดี๋ยวให้ฟังอีกช่วงหนึ่งของการแถลงของประธานาธิบดีไบเดนที่ประกาศนะคะบอกว่า นาโต้ จะไม่อยู่เฉยๆ นาโต้พร้อมที่จะปกป้องพื้นที่ของตนเองทุกตารางนิ้ว
This new pledge sends an unmistakable message to the world that every NATO member is committed to doing their part to keep the alliance strong. We can and will defend every inch of NATO territory, and we'll do it together. And that we're investing in our future strength to ensure NATO will always be ready for whatever threats we will face should be a clear message we're making to the, sending to the world.
ค่ะแล้วก็ไล่เรียงมาแล้วสองเรื่องเรื่องการส่งความช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครนล็อตใหญ่เรื่อง เอฟ สิบหก การยกระดับป้องกันตัวเองครั้งใหญ่ของสมาชิกนาโต้ในยุโรปอันสุดท้าย คือหัวข้อเรื่องการพิจารณา ให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้นะคะ อย่างที่บอกไปเนี่ยว่า ตั้งแต่การประชุมปีที่แล้วก็คือที่กรุงวิลนุสของลิทัวเนียเนี่ยนาโต้ก็พูดชัดเจน ว่า อนาคตของยูเครนอยู่ที่นาโต้แปลว่ายูเครนได้เป็นสมาชิกนาโต้แน่ๆแต่ปัญหาก็คือไม่บอกว่า จะให้สมัครเมื่อไหร่ แล้วกระบวนการ
Secretary General,
จะเริ่มได้
friends, seventy-five years ago when our nations created the alliance,
แบบ แบบ ตอนไหนไม่เหมือนกับตอนฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยพอบอกว่าฉันอยากเป็นสมาชิกนาโต้ทุกอย่างเร็วมากแล้วก็เสร็จภายในเวลา แบบ กรณีของฟินแลนด์เนี่ยเสร็จเร็วกว่าเพราะว่าไม่ได้ถูกตุรกีค้านนะคะก็เสร็จภายในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีสวีเดนก็ใช้เวลามากกว่านั้นอีกหลายเดือนนะคะแล้วก็แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเร็ว กว่าที่เคยเป็นมานะคะแต่ในกรณียูเครนเนี่ยมันไม่ไปไหนสักทีหนึ่งทั้งที่หลักการบอกว่ายูเครนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แน่ๆในอนาคตนะ เพราะฉะนั้น นี่คือความลังเล ของ ชาติสมาชิกนาโต้บางชาติที่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดชัดเจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้รัสเซีย ไม่พอใจ แล้วอาจจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างชาตินาโต้กับรัสเซียก็เลยคลุมเครือไว้นะคะคือไปหยุดแค่ว่ายูเครนจะต้องเป็นสมาชิกนาโต้แน่ๆแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่ซึ่ง อันนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ยูเครนเขาสบายใจขึ้นเพราะว่าเขาถูกโจมตีทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นพอประชุมหนนี้เนี่ยก็เลยมีความ พยายามของหลายชาติที่ ที่เห็นด้วยว่ายูเครนเนี่ยจะต้อง ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ว่าจะเริ่มกระบวนการได้เมื่อไหร่ หนึ่งในนั้นก็คือโปแลนด์นะคะซึ่งนายกโปแลนด์ก็เจอกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก่อนที่การประชุมนาโต้จะเริ่มขึ้นคือทั้งคู่ไปเจอกันที่วอร์ซอเมืองหลวงของ โปแลนด์ก่อนที่จะบินไปวอชิงตันดีซี อีกสองชาติที่ออกมา แล้วก็มาเรียกร้องให้ชาตินาโต้ที่เหลือประกาศชัดๆไปเลย ว่าจะเอายูเครนเข้าเป็นสมาชิกเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก็คือสมาชิกใหม่ล่าสุดของนาโต้นั่นก็คือสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้นำสองชาตินี้ออกมาบอกว่านาโต้ไม่ควรลังเลกับกรณีของยูเครนบอกชัดๆไปเลยว่ายูเครนจะได้เป็นสมาชิกเมื่อไหร่ อย่าใช้คำพูดที่คลุมเครือและไม่ตรงไปตรงมา เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ประธานาธิบดีปูตินได้ใจ แล้ววิธีการคลุมเครือลังเล กลัวๆเนี่ย ใช้ไม่ได้กับรัสเซียเดี๋ยวฟังเสียงผู้นำทั้งสองเลยค่ะ
Good morning. I think it's very important to give a message to the Kremlin from here that Ukraine's path and bridge towards NATO membership is now irreversible. I am quite convinced that that type of language, uh, in other words, words such as irreversible and bridge, will be found in the summit declaration. Why is this important? Because the only thing that Putin and Russia understands is power. And Putin and Russia need to understand that what they expected to do, the exact reverse happened.
Well, we support as strong language as is possible. Uh, we obviously we, we like to see Ukraine within the European Union, which they are heading towards, and we would like to see Ukraine also within, within NATO.
คือกรณีของฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยน่าจะเป็นสองชาติที่เข้าใจ ยูเครนมากที่สุดนะคะเพราะว่าตอนเกิดสงครามยูเครนเนี่ยทั้งสองชาตินี้ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้ สงครามยูเครนเกิด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง พอเกิดได้สามเดือนปั๊บฟินแลนด์กับ สวีเดน
Good morning.
ขอสมัครนาโต้เลยแล้วฟินแลนด์ได้เข้าเป็นสมาชิกเมษายนปี สองพันยี่สิบ สาม
I think it's very important to give a message to the Kremlin from here
ฟินแลนด์เป็นสมาชิกมีนาคม สองพันยี่สิบสี่
that Ukraine's path
เขาเข้าใจว่า
and bridge towards NATO membership is now
เวลามัน เกิดสงคราม แถวแถวบ้านแล้วไม่มีความคุ้มครองเนี่ย
irreversible. And in that sense,
มันรู้สึกยังไงมันเสียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นภาพผู้นำทั้งสองชาติออกมาบอกนาโต้คุณต้องชัดเจนมากกว่านี้
I am quite convinced that that type of language, uh, in other words, words such as irreversible and bridge,
ปรากฏ ว่าถ้าเราไปดู แถลงการร่วมของนาโต้เนี่ย ก็ยังไม่มีการ ประกาศไทม์ไลน์ว่าจะให้ยูเครนเข้าเมื่อไหร่
will be found in
แต่ว่าที่น่าสังเกตคือ
declaration.
มีการ ใช้คำที่หนักแน่นมากขึ้น
Why is this important? Because the only thing that Putin and Russia understands is power.
เพื่อ ให้คำมั่นสัญญาให้หลักประกันกับยูเครนว่า
Had the privilege of
จะได้เป็น สมาชิกแน่ๆ คำนั้นเนี่ยเขา ใช้คำว่า
being at the very first NATO summit as a full-fledged
Kyiv on an irreversible path
NATO member uh, of Sweden.
ก็ คือ หนทางเดียวที่จะไปแล้ว กลับไม่ได้แล้วเนี่ยเป็น
Uh, this was historic for us, but I think we will add
หนทางเดียวก็คือ ยูเครนจะได้เป็นสมาชิกนาโต้แน่ๆนะคะ
allies as well.
ก็เป็นคำ ที่
Well, we support as strong language as is possible.
ผู้นำ ฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยอยากจะได้ยิน
Uh, we obviously we, we like to see Ukraine within the European Union, which they are heading towards, and we would like to see Ukraine also.
เพียงแต่ ว่า มันก็ไปหยุดแค่ตรงที่ ตรงนั้นคือไม่ได้พูดถึงเรื่องไทม์ไลน์ ต่อนะเดี๋ยว ไปขุดมาให้ว่าลึกๆเนี่ยทำไมถึงไม่มี
I'm very pleased that today uh, all NATO members are making the pledge to expand our industrial.
กัน ยูเครนก็ก็น่วมเลยนะเพราะว่ารัสเซียโจมตีหนักก่อนหน้านั้นจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยถูกโจมตี โรงพยาบาลเด็กที่คีฟแล้วก็เสียหายหนักมากนะคะ
Good morning.
ยู เอ็น เอส ซี เพิ่งประณามไป หลังจากนั้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็
To the Kremlin
โดนโจมตีอีกครั้งนี่เป็นการโจมตี
from here that Ukraine's
หลายเมืองหนักที่สุดคือโอเดสซาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของยูเครน